ขณะที่การ์ดม็อบประชาธิปัตย์ใช้อาวุธสงครามยิงถล่มรถแท็กซี่นะคะระหว่างที่จอดส่งผู้โดยสารใกล้กับประตูที่ 1 สวนลุมพินีค่ะคนขับโชคดีนะคะกระสุนแค่ถากหน้าผากโดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งหาหลักฐานล่าตัวมาดำเนินคดีแล้วค่ะ เมื่อเวลา 3 นาฬิกาคืนที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจลุมพินีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่ทหารบกเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุคนร้ายยิงรถแท็กซี่บริเวณด้านหน้าประตู 1 สวนลุมพินีถนนวิทยุขาเข้าพบรถแท็กซี่โตโยต้าลิโมสีส้มหมายเลขทะเบียนททหารรอเรือ 6715 กรุงเทพมหานครถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดบริเวณประตูด้านซ้ายนะคะไปจนถึงฝากระโปรงหลังด้านซ้ายกระจกรถเสียหายทุกบานยางรถด้านซ้ายแตกทั้งสองล้อจากการตรวจสอบที่บริเวณริมรั้วใกล้จุดที่เกิดเหตุก็พบปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่เป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่จึงรวบรวมไว้เป็นหลักฐานค่ะ ด้านนายนราศักดิ์ภูลมาอายุ 30 ปีคนขับรถแท็กซี่นะคะที่ถูกสะเก็ดกระสุนที่หน้าผากบาดเจ็บเล็กน้อยกล่าวนะคะว่าก่อนเกิดเหตุรับผู้โดยสารเป็นชายไม่ทราบชื่อที่มีอาการมึนเมาสุราจากย่านถนนพระราม 2 มาส่งย่านสวนลุมพินีเมื่อถึงจุดที่เกิดเหตุได้จอดรถต่อรองกันเรื่องราคาค่าโดยสารระหว่างนี้ได้ถูกกลุ่มชายอ้างว่าเป็นกาดผู้ชุมนุมตะโกนออกมาจากภายในสวนลุมพินีว่าให้ออกไปจากจุดดังกล่าวทำให้ผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยไม่พอใจมาตะโกนต่อว่ากลับไปทันใดนั้นได้ยินเสียงดังคล้ายประทัดยักษ์หนึ่งครั้งตัวเองและผู้โดยสารจึงรีบเปิดประตูรถวิ่งหลบหนีจากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนคล้ายอาวุธสงครามรัวเป็นชุด2ชุดนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้รวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้วก็ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะติดตามตัวคนร้ายกลุ่มนี้ต่อไปค่ะ ส่วนกรณีกาดม็อบประชาธิปัตย์รุมทำร้ายนายมารุตจันนวลหลังจากนะคะขับรถโตโยต้าวีออสทะเบียนสเสือดชดา 4758 กรุงเทพมหานครได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังคนขับรถนะคะวิ่งขึ้นสะพานบริเวณหน้าศูนย์ราชการนั้นขณะนี้นายมารุตให้การเบื้องต้นนะคะว่าระหว่างกลับจากงานเลี้ยงกับเพื่อนได้ขับรถหลงขึ้นไปบนสะพานเนื่องจากคิดว่าเปิดให้ใช้บริการได้ตามปกติแล้วแต่เมื่อมาถึงนะคะก็เจอบังเกอร์กระสอบทรายขวางอยู่จึงเลี้ยวรถกลับแต่ก็ถูกสกัดจับไว้แล้วก็ถูกทำร้ายดังกล่าวส่วนเพื่อนที่นั่งมาด้วยหลบหนีไปได้ทั้งนี้นายมารุตยังได้ให้การได้ไม่มากนักเนื่องจากบาดเจ็บสาหัสนะคะโดยขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ ทั้งนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและก็หน่วยเก็บกู้ระเบิดตรวจสอบภายในรถก็พบนะคะว่ามีระเบิดแสวงเครื่องชนิดทำขึ้นเองอยู่ภายในช่องเก็บของด้านหน้า1ลูกแล้วก็ปลอกกระสุนไม่ทราบขนาด2ปลอกจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามจับกุมผู้กระทำผิดมาลงโทษต่อไปนะคะ ด้านพันตำรวจเอกกำธรอุ้ยเจริญผู้กำกับการกลุ่มงานเก็บกู้วัตถุระเบิดกองบัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวนะคะว่าจากการตรวจสภาพระเบิดที่ใช้ยิงเข้ามาบริเวณอาคารชินวัตร 3 เป็นลูกระเบิดชนิด M79 เป้าหมายของคนร้ายเป็นตัวอาคารชินวัตร 3 ไม่ใช่กลุ่มผู้ชุมนุมเนื่องจากจุดที่ตกนั้นอยู่ใกล้เคียงกับอาคารชินวัตร 3 ห่างจากกลุ่มผู้ชุมนุมประมาณ 500 เมตรซึ่งจากการตรวจสอบที่มาของระเบิดและประสานกับกองพิสูจน์หลักฐานตรวจหาแนววิถีกระสุนก็เชื่อว่าอยู่ในบริเวณซอยไม่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุล่าสุดได้รับแจ้งนะคะว่าพบระเบิดขว้างชนิดแสวงเครื่องในรถฮุนไดที่จอดอยู่ที่ศาลปกครองซึ่งดัดแปลงใช้กับท่อ PVC ขณะนี้ยังไม่ได้เปิดด้านในนะคะว่าเป็นระเบิดชนิด C4 หรือ TNT ส่วนการยิงระเบิดชนิด M79 ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุค่ะ